มานิพาสุขคนมาเบิ่งบรรยากาศงานแต่งยูกุโตเมืองอสสพรบรรทัดโอแกวเมืองอสสพรเฮานี้เด้ออันนี้ล่ะฝ่ายเจ้าสาวเพื่อนแห่เคยไม่ละค่อยมีท่านทำตอนแห่เคยมามองนี้นะห่มาจากบ้านพักคัมมานีเอาไปเบิ่งน้ำเดียวบรรยากาศทางเนินมันลเป็นนั่นเล่ก็ละพุแห่ละบอ่อันนี้บรรยากาศทางนอทางฝ่ายเจ้าสาว กำลังผู้แหนกำลังสูดขวัญตาพาพันกำลังสูดขวัญยูยนะนกำลังสูดขวัญอยู่สนอยกผู้แหนแล้วหลัดมาถ่ายทังพีกอนโอ้ทั้งเฮินโคทั้งเฮินโคกระดองกระเดียวสีสอบถามแท้าย,ายคลิปเดอร์พอมีพี่น้องเดอร์ทารอบัง

p ban ve anh ấy cũng đang, đang anh đèo như vợ là pha đèo xoáy thợ lợt đấy hào chắc sàn đấy, ở đây. Tới nay đang cố gắng đểm summat summa, phụ lắc phụ nhảy, bao, đang ở bên lằng bò này, lằng thoi lằng bông bò này nà, thằng cuốn Oh, sao sao lại lý lằng thoi lằng bông, หมอนอีลีทางนี้เงินซื้อขนมบ่เพินเอาเงินเพือไปซื้อแฟบมาล้างถวยตัวี่ยมีแต่ผู้ล้างถวยมีแต่ผู้ดุผู้มั่นทั้งมน้องนนักเฮนสาวมอสองวนี่นะอ๋อครับครับ นี่เฮิรนเจ้าสาวได้ในเด้อเดี๋ยวมาเฮิรนเจ้าบ่าวสัหน่อยนี่เพิ่นมีท่านแล้วพิธีเพิ่นอยู่นี่นกำลังสุมมาสุมมาเนี่ยตีพี่น้องทั้งไฟซ้าย ไปแต่แซบอันนี้กินน้ำกินน้ำแซบอยู่บออในเลิกกินน้ำซิมบมั่งน้ำเอามือก็ได้บ่ออือมือก็ฮะก็จับกีไก่โนดมาซ้ำเฮ้ยอือแสบอยู่แสบอยู่เป็นในเลิกผ้าแซบมาผ้าตอนนี้เพิ่เดี๋ยวลั่งไปเฮิรนเจ้าบ้าแล้วบะนี่ ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนี่เฮ็ดบัตรเชิญครั้งนี้หลังจากแล้วจากตัวนี้เลยทั้งเจ้าสาวทั้งเจ้าบ่าวก็ไปโฮมเดียวอยู่ฮันฮับแค่มอนซื้อหอยแซวกันอยู่ฮันพลำบงอยู่ฮันเราเพิ่มมือเช้าร์ในเพื่อนแห่เคยมารถเตักๆตัวนี้แหละนี่คักขนาดพลำมาบิทันเมื่อแล้วเมื่อเฮดเจ้าบ่าวเพื่นแล้วมัน เดอรยี่บันพักคำนี่เดอเจ้าภาพเจ้าบาวเจ้าสาวมันีเจ้าาพันัะฝ่ายซ้ายนี่เอากันมาเนี่ยพูดิ่ก็หด้ใจญ่บลลายลายเด้อใจเป็นมืนธรรมดาร้อยหนึ่งกระไดนออาป็นราสุนท่านี่สางสัปมาจบจากอาบินอนากมวลสือนำจัดมันีีกระไดมันีีสำหรับโคศชอาบมาสาวาประวัติบอลเส วางให้พี่น้องเด้ออทาจัด้งพี่นกองหานางสาวเนาะโดยในโต๊ะเซ็ตๆเฮ็ดไปตามหนึ่งสองสามพี่น้องเนาะอือออกมาเลยเอาเนี่ยมานำบอกบอกแม่ตีเพื่อนมาเอาวัดพักก็อยู่นี่น้องจักรัวน่าน้าป่าเนาะขอไปทั้งสภาพต่างจากทาง ทานพัตติกาธาพันวาลาสลองน้ำดำแ่งยู่นี่เลยได้หมดอนอโดยเอาเลยบอกโดยโดยเอาออกมาอีกครับนีเลยเนะาะบ่วจะเป็นทั้งอ่าทานโต้พานเหล้วได้มาเแล้ไไปเนาะมาเแล้าใยผม,นะม,มให้วาอีกบ ำแล้วจำอ,อีตำมีแล้วจากเธอแค่ลายก็ไมาน่นะ่ะมาต้อนอดแค่กระไดตอนนี้เลยเทง้งเทงแค่กับกำลังเลิฟม,มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยออหอมไม่ห่วยละลายโคกหรือจะนอ้อแม่โคกกับลายค้น ผู้นึงตำแล้วแล้วก็ผู้นึงมาเป็นแล้วผู้ไม่ตำพอจะได้ซิมบังลายฝีมือคักคักคักเสียงหม้นลายโคชกเงยเพื่อนเออดีเด้อโคชกเงยเพื่อน กเาดจังเะคุ้เคุ้่งคุเียวเพิอ่แต่ผคิดามัทกลุ่มต่อหน้าคือบอคุณในบ้านปะจับปัผาดอกแก่เานี่แหละนะ ่กพเจกแล้วแก่นอเพื่นหลักเด้่่อพระองค์่าศึกษาป้าทีพอเนาเต็มทีเต็มทีอันเพื่อนโยน่จะยแ้เลยเอทีนมันไงพี่พ่นเาโอ้ยนแตไม่ลับไมนอน่บกระัแต่นี่สาวสอนสมัยน้อยที่สเนงสาวออมพรน่ะมีอย่สามหองสาวสามองนางสามในบ้านรับมงน่สามที่สันสาม้าสกมพ่พ โม่บงน,นี่นะหมุนไปหน้าพ่อแม,ม่พี่น้องเลยแค่มาไหมก็มีนี่มาไหมเลยเลยขาดน้อยพี่น้องเปิดบอกเบียรจังน้อยมาสั้นเปิดบอกเบียรจังน้อยใจเจ็ๆพี่น้องเอ้ยใจเจ็ดมาสั่นแล้ว ้าเอาตัวมือเป็นเกลี์ดพนินิบัติเดินิบัติหลังจากเซ็นต์ที่พี่ที่พ่อเบียร์พี่น้องเอามาทุกคนเด้อมาทุกคนเด้อหน่อยเด้อพี่น้องมาให้กินได้คันปโต๊กได้เออคอยเอามือพูดเดียวได้เฮ้ยได้เอาท่านะท่านแม่เนาะทัานฟอกกับแม่ของอาจารย์นันท์สุทธานอาจารย์แอร์อักษรคำปฏิบัติษฐ์ภาษาน่านฟอกบอกใจเอาไปเลยเอาไปเลยเราต้องการต้องอยู่บ้า

เลบินออกบอกไปที่วาในการทำงานในการเพี่น้องเด้อบุตรมา้าเอาข้อประมุ่งอะไรเด้อทั้งเบาโคอศอกจัดให้ผมมีปัญหาเด้าบุญพลามาสั่นแล้วโอ้ยก็หึงเด็กเว่ยยังเหนื่อยในพี่เอ้อยังในพิ้งพละประมุ่งไม่บาตรหมอเอาบุญพลาเพียงจากปลาบึงบันเดลทีบอดเออเพลงบุญพลานี่เพิ่นเปิดเอาโมเมนต์ห้องสดมีลิเกซิ์ก็เลยได้เอาดนตรีอื่นใส่ Yeah. ก็มีพมพี่น้องนี่แค่แค่มาใหม่เลยเลยเพิ่นก็นยังเป็นเคยสู้เดอ้อยังมีเตเอาเมมาเฮิร์ดกระดองกับหกสิบล้านคำสามบาทแต่ว่าป่งเมื่อน,นี้หรือว่าเทให้เมื่อน,นี้นั่นสิบล้านคำหนึ่งบาทประมาณนี้เด้อพมพี่น้องเดอ้อขันท่าไายเฮงกว่านี่ก็แหงหมอนไปนะย่านแต่คลิปมันยาวเกินไปคอยก็คือสีขอโตจบคลิปไว้เพลงท่านี้เราพมพี่น้องไย